เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง ย้อนอดีตกลับไปเป็นแมว
ย้อนอดีตตอนที่สิบสี่ ดอกลิลลี่ที่เขาร่ำลือกันก็คือดอกไม้จีนอย่างนั้นเหรอ อี้ซินถูกเสียงนาฬิกาปลุกแต่เช้าตรู่วันนี้เขามี present งานจึงต้องไปเตรียมสไลด์ล่วงหน้าก่อนหนึ่งชั่วโมงต่อให้เพิ่งนอนไปได้ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องลุกขึ้นมาเจิ้งท่านกับอี้ซินออกจากบ้านพร้อมกันอี้ซินวิ่งไปซื้อเสี่ยวหลงเปาสองชุดที่โรงอาหารทิศตะวันออกเขาคิดสักพักก็ซื้อน้ำเต้าหู้เพิ่มอีกสองแก้วแล้วนำไปที่สวนเล็กๆข้างที่พักบุคลากรโดยมีเจิ้งท่านกำลังนั่งรออยู่บนโต๊ะหินในนั้นอี้ซินเอาเสี่ยวหลงเปากับน้ำเต้าหู้ที่อยู่ในมือวางลงบนโต๊ะหนึ่งชุดเขาไม่รู้ว่าแมวดื่มน้ำเต้าหู้ได้หรือเปล่าแต่เท่าที่เฒ่าแก่เจียวบอกทางโทรศัพท์แมวของเขาตัวนี้กระเพาะแข็งแรงมากแตกต่างจากแมวทั่วไป อี้ซินรู้สึกว่าถ้ากินแต่เสี่ยวหลงเปาจะฝืดคอไปจึงซื้อน้ำเต้าหู้เพิ่มมาให้หนึ่งแก้วจนกระทั่งเขาเอาหลอดเสียบลงไปในแก้วน้ำเต้าหู้เขาถึงได้คิดออกว่าแมวคงใช้หลอดดูดไม่เป็นขณะที่อี้ซินกำลังกลุ้มเจิ้งท่านก็กินเสี่ยวหลงเปาหมดพอดีเขาเขี่ยมืออี้ซินออกแล้วงับหลอดดูดน้ำเต้าหู้ขึ้นมาอี้ซินมองอย่างตะลึงนี่ถ้าไม่ใช่ว่ารีบต้องไปฟังรายงานเขาคงนั่งอยู่ที่นี่เพื่อศึกษาว่าแมวของเฒ่าแก่เจียวใช้หลอดยังไงแล้วใช้ช่องว่างที่อยู่ในปากงับหลอดเหรอเจิ้งท่านไม่มีอารมณ์มานั่งสนใจว่าอี้ซินกำลังคิดอะไรตอนนี้เขาหิวมากรีบกินให้เสร็จแล้วจะได้ไปวิ่งถ้าไม่กินอะไรเขาก็จะไม่มีแรงเสี่ยวหลงเปาหนึ่งชุดมีแปดลูกขณะที่เจิ้งท่านกำลังกินลูกที่หกอาหวงกับจ่าก็วิ่งเข้ามาหาอีกสองลูกจึงแบ่งให้ทั้งสองกินส่วนเจ้าอ้วนต่อให้มาด้วยก็มีนิสัยเหมือนเจิ้งท่านคือไม่กินของเหลือจากคนอื่นเหมือนปกติเช่นเคยที่พออาหวงมาแถวนี้จะต้องร้องทักทายก่อนสองทีเป็นการบอกว่าตัวเองมาแล้วให้คนอื่นที่ยังมาไม่ถึงรีบมาพอร้องเสร็จก็กางกรงเล็บออกแล้วเกาต้นไม้เจิ้งท่านเอาถุงใส่เสี่ยวหลงเปากับแก้วน้ำเต้าหู้ทิ้งลงถังขยะที่อยู่ด้านข้างแล้วเดินรอบโต๊ะสองรอบเพื่อเป็นการย่อยอาหารขณะที่เจ้าอ้วนค่อยๆเยื้องย่างเดินเข้ามานั้นอาหวงก็กำลังเกาต้นไม้ต้นที่สาม เจิ้งท่านพอรู้สึกโอเคแล้วก็ส่งเสียงร้องไปหนึ่งทีจากนั้นจึงวิ่งไปทางนอกสวนอาหวงไม่เกาต้นไม้อีกต่อไปมันรีบวิ่งตามวิ่งไปได้สองก้าวก็งับหญ้าข้างทางทีหนึ่งไปตลอดทางเดิมทีเจิ้งท่านคิดไว้ว่าถ้าไม่เจอเว่ยเหลิงเจิ้งท่านก็ว่าจะวิ่งเองก็แค่วิ่งออกกำลังไม่ใช่เหรออีกอย่างแมวอีกสามตัวก็อยู่ด้วยเรียกมาวิ่งด้วยกันไปเลยปรากฏว่าเจิ้งท่านยังไม่ทันได้ออกนอกโซนตะวันออกเขาก็พบเว่ยเหลิงที่กำลังเล่นบาโหนอยู่ตรงอุปกรณ์ออกกำลังกายสาธารณะข้างสนามหญ้าใหญ่พอเห็นเว่ยเหลิงอาหวงก็มีปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรงมากมันโก่งหลังกระโดดขึ้นเหมือนเห็บขนลุกชันทั้งตัวส่วนหูก็ตั้งเหมือนปีกเครื่องบินหากจะเทียบกับครั้งที่แล้วเจ้าอ้วนดูนิ่งมากกว่ายังคงระแวงแต่ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นศัตรู เว่ยเหลิงปล่อยมือลงมายืนที่พื้นแล้วมองแมวทั้งสี่ตัวโดยหลักๆมองไปที่เจ้าอ้วนกับเจิ้งท่านเขาไม่พูดอะไรมากหมุนตัวเดินไปทางสนามหญ้าเริ่มวิ่งกันเถอะในมหาวิทยาลัยชูหัวมีลู่วิ่งรอบมหาวิทยาลัยไม่ใช่เหรอวิ่งให้ครบรอบแล้วค่อยว่ากัน เจิ้งท่านคิดหนึ่งรอบเลยเหรอพื้นที่ของมหาวิทยาลัยชูหัวกว้างมากนับตั้งแต่เจิ้งท่านมาที่นี่ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่โซนตะวันออกนอกเหนือจากนี้ก็คือไปรับเจียวหยวนกับกู้โยจือที่โรงเรียนบ้างก็ถูกพาไปที่คณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพแล้วก็ไปสวนเพาะชำของศาสตราจารย์หลันในเขตมหาวิทยาลัยยังมีอีกหลายที่ที่เขายังไม่เคยไปวิ่งรอบมหาวิทยาลัยก็ดีอย่างน้อยก็ได้ทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้หน่อย เจิ้งท่านวิ่งไปได้ประมาณยี่สิบเมตรก็หันกลับไปดูเจ้าอ้วนนั่งอยู่ที่เดิมทำตาพริ้มพลางอ้าปากหาวอาหวงวิ่งไปที่สนามหญ้ากำลังฝังกลบก้อนอึของตัวเองส่วนจะกำลังมองนกกระจอกที่อยู่บนต้นไม้พลางเลียปากเจ้าพวกนี้นี่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆต่อไปมาวิ่งคนเดียวก็ได้เว่ยเหลิงไม่รอเจิ้งท่านเขาวิ่งด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอกันแต่ก็ไม่ได้เร็วเจิ้งท่านวิ่งตามหลังไปติดๆเวลาเช้าตรู่บรรดานักศึกษาถ้าไม่ขี่จักรยานก็ออกเดินกันต่างก็ออกจากโรงอาหารหอพักลานกว้างมุ่งหน้าไปยังตึกเรียนบริเวณสวนต้นพีชมีการซ้อมการแสดงละครเพลงหรือดนตรีของนักศึกษาจากชมรมต่างๆช่วงนี้ดอกหอมหมื่นลี้ในโรงเรียนได้เบ่งบานมาช่วงระยะหนึ่งแล้วกลิ่นหอมของมันไม่อบอวลเท่ากับก่อนหน้านี้อาจเป็นเพราะใกล้จะร่วงโรยแล้วขณะที่วิ่งผ่านลานกว้างเจิ้งท่านก็เห็นคุณยายจ๋ายกำลังถือพัดขนนกสีแดงสดเต้นอยู่กับเพื่อนๆดูเหมือนว่าใกล้จะจบลงแล้วพวกเขาจะเลิกก่อนเวลาเข้าเรียนครึ่งชั่วโมงจะได้ไม่รบกวนเวลาเรียนของนักศึกษา คุณยายจ๋ายกำลังทำท่าทางสะบัดพัดพอหมุนตัวหันมาก็เห็นเจิ้งท่านที่กำลังวิ่งพลางอ้าปากหอบไปด้วยจนเกือบจะสะบัดพัดตกคุณยายจ๋ายมาเต้นรำพัดตรงนี้หลายครั้งก็ยังไม่เคยเห็นเจิ้งท่านแถวนี้ในเวลานี้เลยสักครั้งท่านนึกไม่ถึงว่าเจิ้งท่านจะออกมาวิ่งไกลขนาดนี้อย่างไรเสียแถวนี้เป็นโซนตึกเรียนปกติไม่ค่อยมีแมวมาวิ่งเล่นเท่าไหร่เจิ้งท่านไม่มีอารมณ์จะสนใจสีหน้าของคุณยายจ๋ายเท่าไรถึงจะเป็นการวิ่งเหยาะๆแต่วิ่งมาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยพอตัวแล้วเขาไม่เคยวิ่งแบบนี้มาก่อนอยู่ๆพอมาวิ่งมันทรมานเสียจนไม่รู้จะว่ายังไงทางช่วงแรกที่วิ่งผ่านมายังโอเครอบๆพอจะมีอะไรให้ดูบ้างแต่พอถึงทางช่วงหลังเริ่มรู้สึกยิ่งวิ่งยิ่งท้อ เว่ยเหลิงผ่อนความเร็วลงเจิ้งท่านยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆพูดแล้วว่าจะออกกำลังก็ต้องอดทนอยากจะไปในที่ที่ไกลขึ้นก็ต้องยืนหยัดต่อไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นพอวิ่งครบรอบเจิ้งท่านก็ไปนอนกลิ้งพักผ่อนที่สนามหญ้าเขารู้ว่าที่สนามหญ้าใหญ่มีก๊อกน้ำอยู่ไปดื่มน้ำก่อนแล้วค่อยว่ากันเว่ยเหลิงไม่ได้พักเขาไปเล่นบาโหนจากนั้นก็พาเจิ้งท่านออกวิ่งต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอครบรอบก็ไปเล่นบาโหนอีก เจิ้งท่านนั่งพักที่ข้างๆก๊อกน้ำเขาดื่มน้ำแล้วหันไปมองก็พบว่าเว่ยเหลิงออกวิ่งอีกแล้วแถมยังเร็วกว่าเดิมด้วยเจิ้งท่านหายใจเข้าลึกๆหลายครั้งแล้วก้าวเท้าออกวิ่งตามแต่ความเร็วแตกต่างกันมากไม่นานเงาของเว่ยเหลิงก็หายไปเขาจึงไม่คิดจะวิ่งต่อเดินอ้อมทางแยกแล้วมุ่งหน้าไปทางสวนเพาะชำของศาสตราจารย์หลัน เจิ้งท่านทำเหมือนเช่นเคยคือการวิ่งข้ามกำแพงเพราะที่นี่อยู่ห่างจากประตูสวนเพาะชำค่อนข้างไกลเขาขี้เกียจเดินอ้อมผลจากการวิ่งเมื่อครู่ทำให้ขาอ่อนแรงนิดหน่อยจนเกือบจะกระโดดไม่ขึ้นถึงจะบอกว่าที่นี่คือสวนเพาะชำแต่ขนาดไม่เล็กเลยที่นี่มีแปลงพืชที่คลุมด้วยหลังคาโปร่งแสงอยู่หลายแปลงต่างก็มีพืชพันธุ์ปกคลุมอยู่ทุกพื้นที่จนหาที่ว่างแทบจะไม่ได้หลังจากที่เขากระโดดขึ้นกำแพงแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนจะกระโดดลงไปยังคงเดินเลาะไปเรื่อยๆจนไปถึงบริเวณใกล้ๆหลังคาโปร่งแสงเขาจึงกระโดดข้ามไปเกาะจนเกิดเสียงดัง ศาสตราจารย์หลันที่กำลังถือเสียมขนาดเล็กเงยหน้าขึ้นมองแล้วด่าออกมาจะไปกระโดดลงที่อื่นไม่ได้เหรอไงนายกระโดดลงบนนั้นอีกไม่กี่ครั้งหลังคาชั้นได้มีอันเกษียณก่อนอายุแน่เจิ้งท่านไม่สนใจเขาเดินไปที่กล่องไม้ที่ถูกซ้อนกันเหมือนขั้นบันไดแล้วค่อยๆกระโดดลงมาทีละขั้นเจิ้งท่านหันมองซุ้มหลังคาโปร่งแสงที่ปกคลุมแปลงเกษตรอยู่ด้วยความที่มันโปร่งแสงเขาจึงมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในดอกลิลลี่หรอสีเหลืองซะด้วยเจิ้งท่านไม่เคยเห็นดอกลิลลี่สีเหลืองมาก่อนเคยเห็นแต่สีขาวเขามองดอกไม้เหล่านั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันคล้ายกับดอกไม้ที่เขาเคยซื้อไปจีบสาวตาแก่นั่นปลูกดอกลิลลี่สีเหลืองมากขนาดนี้ไปทำไมนะสีขาวน่าจะขายได้ดีกว่าสิเจิ้งท่านเดินเข้าไปอย่างสงสัยที่บริเวณทางเข้ามีกล่องไม้ที่ภายในบรรจุของสีน้ำตาลวางอยู่เขาไม่ได้ใส่ใจตอนนี้สายตาของเขามุ่งไปที่บรรดาดอกไม้สีเหลืองเหล่านั้นศาสตราจารย์หลันที่กำลังทำงานโดยใช้เสียมขนาดเล็กอยู่นั้นหันกลับมามองพลางพูดระวังหน่อยอย่าไปเหยียบดอกไม้จีนเข้าล่ะดอกไม้จีนเหรอที่แท้นั่นก็ไม่ใช่ดอกลิลลี่เจิ้งท่านเชิดใบหูขึ้นเขาโง่ในเรื่องนี้ต่อให้เข้าไปจ้องดูอย่างละเอียดเขาก็ไม่เห็นถึงความแตกต่างถึงขนาดจำแทบไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าดอกลิลลี่มีลักษณะยังไงแค่รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับภาพที่อยู่ในความทรงจำแค่นั้นขณะที่เจิ้งท่านกำลังคิดอยู่นั้นก็มีแขกมาเป็นนักศึกษาหลายคนที่เข้ามาเก็บตัวอย่างเป็นเหมือนกันทุกคนที่เวลาอยู่ต่อหน้าศาสตราจารย์หลันแล้วจะทำท่าทางสงบเสงี่ยมศาสตราจารย์หลันครับก่อนหน้านี้พวกเราโทรมานัดแล้วครับพวกเราทำการวิจัยเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มจำพวกฟลาโวนอยด์วันนี้จะมาขอเก็บตัวอย่างครับศาสตราจารย์หลันไม่ได้ลุกขึ้นยืนเขาชี้ไปที่มุมอีกด้านตรงนั้นฉันทำสัญลักษณ์ส่วนที่เก็บได้ไว้ให้แล้วบริเวณนอกเหนือจากนั้นห้ามแตะได้ครับพวกเราจะจำไว้นักศึกษาคนหนึ่งรีบพูดพร้อมกับพยักหน้านักศึกษาหลายคนเดินไปยังจุดที่ศาสตราจารย์หลันบอกนักศึกษาคนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเพิ่งอยู่มหาวิทยาลัยนี้ได้ไม่นานพูดขึ้นที่แท้ก็ดอกลิลลี่หรอกเหรอทำไมมันเหมือนดอกไม้จีนเลยล่ะนักศึกษาคนอื่นมือสั่นยังไม่ทันจะได้พูดอะไรก็ได้ยินเสียงของศาสตราจารย์หลันลอยมาอาณาจักรพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตระกูลดอกลิลลี่มีตั้งกี่สายพันธุ์ดอกไม้จีนก็เป็นหนึ่งในนั้นเรื่องพวกนี้อาจารย์ไม่ได้สอนหรือไงมันหน้าตาคล้ายกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ศาสตราจารย์หลันพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่ก็ทำให้คนฟังรู้สึกได้ว่าเขากำลังโกรธนักศึกษาเหล่านั้นเงียบลงทันทีไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาอีกเพราะกลัวว่าถ้าพูดอะไรผิดเดี๋ยวจะโดนสั่งสอนอีกหนึ่งยกพวกเขารีบเร่งมือเก็บตัวอย่างจากนั้นก็บอกลาอย่างสุภาพแล้วออกไปทันทีเจิ้งท่านนั่งอยู่ข้างๆในใจของเขายังคงนึกถึงคำพูดของนักศึกษาคนนั้นอยู่ดอกลิลลี่ที่เขาร่ำลือกันก็คือดอกไม้จีนอย่างนั้นเหรอชื่อแรกยังดูไฮโซซะกว่าทำไมถึงต้องเรียกอีกแบบด้วยเจิ้งท่านไม่เคยคิดถึงความเกี่ยวข้องของสองชื่อนี้มาก่อนหลังจากที่นักศึกษาเหล่านั้นกลับไปแล้วศาสตราจารย์หลันก็ลุกขึ้นเอามือทุบๆเอวแล้วเดินออกไปพอไปถึงประตูเขาก็หยิบเอากล่องไม้ตรงนั้นไปด้วยวิตามินซีและไขมันที่มีอยู่ในดอกไม้จีนสดมีสูงกว่าแบบแห้งแต่โปรตีนและสารอื่นๆกลับมีน้อยกว่าแบบแห้งฉันชอบกินแบบแห้งมากกว่าในแถบบ้านเกิดของฉันของพวกนี้มีเยอะแยะแต่ในเมืองแบบนี้น่าหายากชาโคนจะบอกให้นะบลาบลาบลา อาจารย์ที่เกษียณแล้วพวกนี้มีนิสัยที่แก้ไม่หายคือชอบสั่งสอนต่อให้อยู่ต่อหน้าแมวที่ไม่เข้าใจอะไรก็ยังพูดได้เป็นโลเป็นพายพอได้ยินคำว่าจะบอกให้นะเจิ้งท่านก็รู้แล้วว่าศาสตราจารย์หลันกำลังจะเข้าสู่โหมดการเรียนการสอนแบบพ่อเจียวหยวนเจิ้งท่านเล่นอยู่ในสวนเพาะชำสักพักพอถึงเวลาเที่ยงก็ออกไปตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงทำให้แสงแดดแรงกล้าเมื่อเจิ้งท่านกลับไปถึงบริเวณที่พักก็เห็นอาหวงนอนอยู่บนหญ้าลำตัวครึ่งหนึ่งอยู่ในที่ร่มส่วนอีกครึ่งตากแดดแต่สิ่งที่ทำให้เจิ้งท่านตกใจก็คือข้างๆอาหวงมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งนอนอยู่พอมันส่งเสียงร้องอาหวงก็จะกอดแล้วเลียขนให้มันก็จะหยุดร้อง หือตัวหน้าตาประหลาดที่อาหวงกอดอยู่นั่นมันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไรทำไมเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะเจิ้งท่านยังไม่ทันหายจากอาการตกตะลึงก็มีอีกตัววิ่งมาอยู่ไม่ไกลเจ้าตัวประหลาดพวกนี้ที่มีลักษณะเหมือนถูกมนุษย์อัดมาเป็นใครกันล่ะเนี่ย